สวัสดีครับ อยู่กับผมกัปตันเท็ดดี้นะครับ ว่าจะไม่ต่อแล้วนะเกมนี้ ว่าจะกลับไปดิจิมอนนะฮะ สรุป ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เอามันให้เสร็จเลยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ผมไม่เปิด cursor เมาส์ให้เห็นนะว่าผมจิ้มอะไร ผมกลัวมันจะลายตานะ และเพื่อความอรรถรส ตอนนี้เราอยู่กับเครื่อง Stardust รุ่นใหม่นะฮะ ลำใหม่ ที่เห็นในคลิปที่แล้วแหละ แต่คลิปที่แล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะฮะ Finalize ยังไม่อันนี้เนาะ ก็ต่างจากคลิปที่แล้วคือผมติด ปืนเข้าไปนะฮะ นี่ เป็นปืนของลำเก่าแหละ ติดเข้าไป แล้วก็ นี่นะ มีเพิ่มตัวหนังสือนิดนึง อ่ะ มีกัปตันเท็ดดี้แถมให้ TH ด้วย อ่ะ โฆษณานิดนึง แล้วก็มีชื่อรุ่นติดตรงนี้ด้วย ไม่รู้จะไปติดตรงไหนดีนะฮะ ติดตรงข้างนี้ด้วย แล้วก็ทำสีใหม่นะฮะ แล้วก็ เติม cockpit ข้างใน ให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมเติมอะไรเข้าไปบ้างนะฮะ ก็ คลิปนี้ไม่มีสาระมากมาโชว์ล้วนๆนะฮะ เป็นผมไม่รู้จะเพิ่มอะไรดีอ่ะ ผมว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะตอนนี้นะ ก็ถ้าคิดอะไรได้จะเติมเข้าไปฮะ ส่วนเรื่องการบินก็ถือว่ากลางๆ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะ ผมไม่ได้จูนให้มันดี 100% เพราะว่า เผื่อผมอยากเติมเลยเข้าไปอีกผมก็จะเติมเข้าไปนะฮะ แล้วก็สังเกตว่าจะมีลายอยู่เต็มลำเลยนะฮะ เป็นติดเข้าไป ก็ เทคนิคการใช้ลายเดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างกับเครื่องบินลำนี้นะฮะ เอ้า ผมมาอยู่นี่แล้วเนี่ย กลับก่อน กลับไปที่สนามบินกัน สนามบิน สนามบิน โอเค รีสตาร์ทให้เรียบร้อย โอเค สาเหตุที่ผมไม่เปิด cursor เมาส์อ่ะ เพราะว่า ถ้าเรามองมุมในนะฮะ จะเห็นว่าข้างในผมตกแต่ง cockpit ไว้ระดับหนึ่งนะ อันนี้คือ ผมไม่รู้จะใส่อะไรให้มัน เยอะ มันรู้สึกมันจะรกไปถ้าใส่เยอะนะ ก็ ภาษาจะดูแปลกๆนะครับ ภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมเขียนตามที่ผมเข้าใจนะ มันอาจจะไม่ถูกหลักไวยากรณ์เท่าไหร่นะ คนที่ไม่พอใจก็ขออภัยด้วยนะฮะ เอาละกระจกมันออกเขียวๆเพราะแสงสะท้อนนะ จริงๆกระจกมันเป็นสีฟ้าอ่อนนะฮะ แล้วก็ เราสามารถเปิดไฟจากในนี้ได้ด้วย โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่ผมใส่เข้าไปลูกเล่นต่างๆนะฮะ ก็จะมี อะไรก่อนดี ระบบขับเคลื่อนนะฮะ เป็นคันโยกสองข้างนะฮะ บังคับได้ เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวซ้าย นะ ก็หลักการง่ายๆฮะ บังคับคันโยกก็คือ อย่างสมมุติเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม ปีกข้างซ้ายเราจะกดลง ข้างขวาเรายกขึ้น ก็ ตามคันโยกเลี้ยวขวาก็เช่นกันนะฮะแล้วก็เชิดหน้าขึ้นก็จะเป็นการดึงขึ้นทั้งสองอันแล้วก็ดิ่งหน้าลงก็จะเป็นการกดทั้งสองอันนะแล้วก็ พื้นตรงนี้พื้นตรงกลางนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดตอนคลิปที่แล้วอ่ะมันยังมีคาดกลางอยู่แต่ว่า ตอนนี้ผมทำให้มันใสปิ้งมองเห็นพื้นชัดเจนนะฮะแล้วก็มีระบบย่อก็คือไออันเนี้ยฮะ เนี่ย เลี้ยวปีกท้ายกับล้อ นะฮะก็จะบังคับด้วยส่วนเท้าเช่นเดียวกันกับเครื่องบินทั่วไปนะฮะเนี่ยเหยียบตรงนี้เหยียบซ้ายเหยียบขวา ตรงนี้กว่าจะจูนได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ผมใช้เทคนิคง่ายๆนะ คือถ้าเกิดไปดูเครื่องบินพื้นฐานที่มันทำมาให้ฮะมันจะใช้ไอ้ตัว hinge ในการงอแต่ว่าผมว่านั้นทำยากนะผมเลยใช้วิธีเอาเจ้าตัวนี้ฮะฐานเกียร์นี่แหละฐานคันโยกอะฮะถ้าดูดีๆมันจะมีฐานกลมๆเห็นไหมตอนผมยกขึ้นเนี่ย ฐานคันโยกติดเข้าไปแล้วก็เอาอีตัวเนี้ยติดทับเข้าไปมันก็จะ โยกได้แล้วนะแล้วเราก็เซตให้มัน ค่าให้มันตรงกับการบังคับของเรานะฮะ แล้วก็ เรามาดูหน้าจอกันบ้างนะฮะตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะตรงนี้โอเคอันนี้คือระบบควบคุมพื้นฐานอ่ะยังไม่หมดนี่มี thruster 2ตัวนะฮะคือ inner นี่คือจะเป็น2ตัวในคือตรงนี้นะฮะสองไอพ่นกลางไอพ่นกลาง ส่วน outer ก็คือไอพ่นนอกนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เวลาเร่งเสียดายตรงนี้มันล็อกไม่ได้นะฮะไอตัวเนี่ยไอตัวเจ้าเขาเรียกอะไรเจ้าตัวคันโยกเร่งเครื่องเนี่ยถ้ามัน สามารถล็อกได้ผมอยากให้มันล็อกตามสวิตช์นะเพราะตอนนี้ผมยังปิดอยู่นะฮะ ปุ๊บ inner สมมติผมเปิด inner เปิดแล้วนะเวลาเร่งเห็นไหมจะเป็นไอพ่นด้านในที่ทำงานนะฮะ ส่วนถ้าผมเปิดเป็น outer ก็จะเป็นไอพ่นนอกที่ทำงาน จอดกัน โอเค แล้วก็ เบรกจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เขียนว่าเบรกเป็นการดึงคันโยกเข้าข้างหลังพรึบเบรกก็จะทำงานทันที แล้วยังมีลูกเล่น เนี่ยผมดูว่าถ้าใช้จอย VR เล่นเนี่ยมันจะเจ๋งมากเพราะเราจะบังคับคันโยกด้วยมือตัวเองได้ฮะแล้วก็ ยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งตรงหน้าจอถ้าผมทำการเร่ง ปุ๊บเปอร์เซ็นต์ thruster ขึ้นเห็นไหมจะมีแถบเขียวขึ้นตรง หน้าจอกลับนะฮะ ตามเปอร์เซ็นต์ thruster เลย เต็มหลอดนี่คือเต็มหลอด 100% นะฮะส่วนถ้าเวลาเบรก เบรกเบรก เบรกเดี๋ยวอันยังไม่เปิดไฟเบรกครับเวลาเบรก จะมีแถบแดงขึ้น แสดงถึงการเบรกนะฮะว่าแถบเขียวคือเรากำลังเร่งแถบแดงคือเรากำลังเบรกนั่นเองนะฮะ ทำมาอย่างสวยงามเสียดายเกมมันไม่รับสีแดงที่สว่างกว่านี้ผมอยากได้สีแดงที่มันจ้าๆกว่านี้นะแต่มันทำไม่ได้ฮะ มันไม่รับโค้ดสีทุกอันนะฮะเท่าที่ผมลองมานะ แล้วก็ หน้าปัดตรงนี้เดี๋ยวก่อนมีบอกอะไรเดี๋ยวค่อยพูด อันหน้าปัดกลางรูปเครื่องบินก็คือทิศทางองศานะฮะ หน้าปัดถัดมาข้างบนคือคำว่าเกียร์หน้าปัดนี้จะเป็นหน้าปัด องศาที่เรากำลังดิ่งขึ้นหรือกดลงนะฮะแล้วก็ หน้าปัดริมสุดก็คือหน้าปัดที่บอกว่า เรากำลังไปในทิศทางไหนนะฮะแล้วก็ MPH ก็คือความเร็วปัจจุบันนะครับแล้วก็ post นี่คือตำแหน่งในแผนที่นะฮะมันคือ latitude longitude นั่นแหละผมไปก๊อปมาจาก เครื่องที่เขามีให้แล้วก็น้ำมัน fuel ผมก็ไปก๊อปมานะฮะเพียงแต่ว่าผมทำให้มันตั้งขึ้นแค่นั้นแหละ แล้วก็ เกียร์นี่ผมไปเปลี่ยนภาษาเป็นของผมเองนะฮะเกียร์คือ ล้อนะฮะตอนนี้ land ก็คือกำลังจอดอยู่นะฮะพอผมกดปิดหรือเปิด ปุ๊บ มันกำลัง changing ฮะก็คือล้อกำลังเปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ off ก็คือปิดอยู่นะฮะส่วนเวลาเปิดก็ กำลังเปลี่ยนครับ เอื้อกระโดด หน้าทิ่มไปทีหนึ่งนี่แน่ โอเค แล้วทีนี้ มีอะไรให้เล่นอีก cap นี่คือ catapult เป็นที่ออกตัวบนเครื่องบิน บนเรือ เดี๋ยวนะ USSB catapult เลยแล้วกัน ชึบ นี่ไงนี่คือตรงนี้ฮะ ตรงที่เครื่องบินออกตัวแบบมันมีเครื่องดีดตัว นะ เดี๋ยวก่อน ซึ่งถ้าเกิดผมกดตรงนี้มันก็คือเหมือนกับกดข้างล่างตรงนี้นะฮะที่เป็นลูกศรทางแสงนี่อันเดียวกันมันก็จะพุ่งไปเลย ฟิว เป็นช่วยการออกตัวนะฮะแต่ว่าเครื่องบินลำนี้ไม่มีระบบขึ้นลงแนวดิ่งนะฮะแล้วก็ ไม่มีระบบ จอดบนเครื่องบินนะที่เป็นตะขอเกี่ยวผมไม่ได้ทำไว้นะฮะก็อยากจะทำแต่ว่าไม่รู้จะติดดีไหมอ่ะผมกลัวมันจะไม่สวย จริงๆก็อยากแอบลองซ่อนตะขอไว้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเครื่องบินลำนี้มันบินช้ามากไม่ได้ฮะมันออกแบบให้ บินได้ค่อนข้างเร็วนะคือบินช้าแล้วมันจะหมุนน่ะมันจะทรงตัวได้ไม่ค่อยดีนะปีกรับน้ำหนักได้ไม่มาก แล้วก็ เลยคิดว่าคงไม่ติดระบบตะขอเข้าไปนะฮะแล้วก็ต่อมา โหมดตรงนี้คือเป็นการ ล็อกเป้านะฮะบนอากาศแล้วก็บนพื้นดินมีลูกศรซ้ายขวาสำหรับเลือกเป้านะครับ บนนี่บนอากาศแต่ผมไม่ได้ติดปืนกลไว้นะผมใช้เป็น cannon ซึ่ง cannon ตัวเนี้ย ก็คือปืนที่ติดอยู่ ด้านข้าง นะฮะที่ผมเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ ซึ่งไอ้เจ้า cannon เนี่ย มันจะไม่เปิดทำงานจนกว่าเราจะกดปุ่มนี้นะฮะพอเรากดปุ๊บปึ๊บ ปืนก็จะทำงานแล้วก็ยิงได้ เสียงโคตรหนวกหูนะฮะ เป็นการ save 2ชั้นนะฮะ จริงๆมันไม่ต้องล็อกเป้าหรอกจริงๆมันปิดโหมดเนี่ยโหมดยิงแล้วก็เปิดปืนใหญ่ยิงได้เลยไหมไม่ได้นี่หว่าโอเคต้องเปิดโหมดก่อน โอเค แล้ว cannon ตัวนี้มีความลับอยู่นิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าผมมองเข้าไปที่ เจ้านี่ฮะ ตรงฐานปืนจะเห็นว่ามีสีแดงสว่างอยู่ แล้วจะมีกลมๆตรงนี้จะเนี่ยเอาเมาส์ชี้ได้มันคือการเปิดใช้ปืนใหญ่นั่นแหละ นะฮะ อันเดียวกับถ้าเกิดผมกด activate แสงติดจะเห็นว่าไฟมันสว่างขึ้นมานะฮะ ก็คืออันเดียวกับเรากดตรงนี้นั่นแหละถ้ากดตรงนี้ปุ๊บไฟก็จะสว่างขึ้นมาถ้าผมปิดตรงนี้ เป็นระบบที่จริงๆผมไม่ได้คิดจะใช้นะแต่ว่าด้วยความที่เกมมันทำลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาผมก็เลยเอามาพลิกแพลงนะ มันเกิดจากผมใช้สิ่งนี้ฮะ เปิดไฟในเครื่องบินกดเลข 4 หรือว่า in light นะฮะก็คือมาจาก inner light เนาะแสงข้างในเปิดครับสว่างจ้าสวยงามเปิดแสงได้ นอกจากนี้ถ้าเมื่อกี้ใครสังเกตผมมือลั่นไปโดนนะฮะจะมี out light อาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับกดว้าว มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ out light ไม่สังเกตเลย นี่ไงล่ะถ้าผมมองมุมข้างนอกนะฮะ แล้วผมทำการเปิด out light บับเอาผิดอันบับ สว่างสวยงามนะฮะ เท่สุดๆเดี๋ยวผมลอง take off ให้ดูดีกว่า จอดกันเปิดไฟให้เรียบร้อยจริงๆไม่ควรเปิดนะ ปิดแม่ง ตาจะบอดโอเคเปิด เร่งเครื่องเต็มกำลัง เปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมืด เอาละครับกัปตันจะพาทุกท่านขึ้นบินนะครับเสียงอาจจะหนวกหูมากไปหน่อย เอาละครับลูกเรือ Cabin Crew Take Off ลุยเลย โอเค ชะลอได้แล้ว เก็บล้อ เสียดายมองไม่เห็นล้อเราเห็นทะเลด้วย เอาละตอนนี้เรากำลังบินรักษาความเร็วอยู่นะฮะระดับอาจจะเวียงเวียงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ เอาละ เราจะไปดูกันว่า หนวกหูอะ ชะลอนิดดิเครื่องจะตกปะวะช้าเกินเครื่องตกนะฮะเครื่องเริ่มดิ่งแล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อย เอาละผมจะทำการเปิดไฟนะครับ1 2 3ปิ้งสว่างจ้า ข้างล่างก็มีนะฮะแต่ข้างล่างผมทำไม่เยอะนะนี่ เปิดได้ สังเกตดูนะผมจงใจทำให้ว่า เครื่องบินมีแสงข้างนอกกับข้างในนะฮะแสงสีฟ้าคือกรอบนอกส่วนแสงสีแดงนะเราสามารถเปิดปิดได้เลยนะเนี่ย แสงสีแดงคือมันจะเกี่ยวพันกับตรงปีกด้านในนะฮะเดี๋ยวกดไปโดนปืนใช่ปีกด้านในแกนในผมทำให้เป็นสีแดงแบบผมอยากทำให้มันเป็นแสงวิ่งวิ่งเหมือนมีพลังงานวิ่งอยู่แต่ว่าเกมนี้มันทำไม่ได้นะ แล้วเหมือนกับว่าแสงสีแดงก็คือเป็นแสงส่งพลังงานแสงสีฟ้าก็คือให้ความสว่างแค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรฮะ ตกแต่งสวยงามนะโอเค ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ ชุ่มชุ่ม เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะฮะว่า ไอ้ไฟตรงนี้ผมใช้เทคนิคอะไรในการทำทำไมมันถึงกดคลิกข้างนอกได้นะฮะ จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะฮะเพียงแต่ว่าผมถึงบอกว่าผมปิด cursor เมาส์เพราะว่ามันจะกดคลิกเลือกอะไรได้หลายอย่างมากในหน้าจอนะฮะ มันจะทำให้ ผมต้องคอยขยับเมาส์ปาดไปปาดมาตลอดมันจะรำคาญสายตานะผมเลยปิด ก็คงแค่คลิปนี้ฮะเพราะว่าปกติผมเปิดไว้ให้รู้ว่าผมจิ้มอะไรอยู่นะ โอเค ตอนนี้ เรากำลังจะเดินทางไปที่อีกเกาะหนึ่งนะฮะ ผมลืมชื่อไปแล้วนะมันคือเกาะอะไรนะฮะตอนนี้ เราก็ค่อยๆไป แต่ระบบ Air Brake เครื่องบินลำนี้ผมยังทำไม่สมบูรณ์นะฮะคือจริงๆผมอยากติดร่มเข้าไปตรงท้ายด้วยซึ่งมันติดได้นะจริงๆผมกะจะติดเข้าไปในรูนี้ฮะรู inlet นี่ แล้วพอเวลาเบรกก็คือมีร่มช่วยผมว่าจะช่วยได้เยอะเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นทดลองบินอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้จูนปีกให้มันบินนิ่งนะสังเกตว่าผมต้องคอยประคองความสูงไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละ ว้าวสวยเป็นบ้า เสียดายฮะถ้าเราติดเยอะเกินไปแล้วเกมมันจะบักๆนะมันจะบินเอียงๆนะผมก็เลยไม่ติดเยอะไปกว่านี้นะ จริงผมลองติดแล้วแหละแต่เวลาบินมันจะบักๆนิดนึง มันอาจจะเยอะเกินนะ หรือไม่ผมอาจจะทำสมดุลมาไม่ดีอะปีกอาจจะเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวก็ได้เพราะว่าเห็นอย่างนี้เครื่องหนัก 70,000 ปอนด์นะ หนักมาก ผมมองไม่เห็นสนามบินเลยอะ สนามบินอยู่ไหน เครื่องบินลำนี้ถ้าเราไม่บินฉวัดเฉวียนมากไม่ต้องบินเร็วฮะ บินจริงๆเราประคองเครื่องไว้ที่ความเร็วสัก 60% ก็พอ ประมาณนี้ฮะเครื่องก็จะไม่ดิ่งลงละ มันจะรักษาความเร็วนิ่งมากนะ แต่ว่าในใจผมก็อยากให้มันบินดีกว่านี้หน่อยอะ แต่ยังไม่ได้ปรับจูนนะฮะ เรามองยังไม่เห็นสนามบินเลยผมเห็นไฟแวบๆอยู่ไกลๆนะ แต่ผมกลัวจะเลยอ่ะเพราะว่าเครื่องบินลำนี้ใช้ ไอระยะเบรกที่ค่อนข้างเยอะฮะ air brake น้อยนะฮะลำนี้เบรกได้ไม่แรงมากแล้วก็ไม่มีไอพ่นย้อนกลับ ว้าวท่านผู้ชมดูนั่นสิครับฟ้าสว่างแล้วช่างบรรยากาศที่สวยงามจริงๆเลย แต่หลังจากนี้เราอาจจะเอาเครื่องไประเบิดก็ได้นะครับ โอเคเราเริ่มชะลอได้แล้วแหละ จริงๆเกมนี้ถ้ามันทำกราฟิกดีๆมันจะสวยมากเลยนะแต่ผมว่าไม่เข้าท่าผมชอบกราฟิกประมาณนี้กำลังดี โอเค สนามบินอยู่ไหนอยู่นี่ เอียงหน่อยเอียงหน่อยเฮ้ยอย่ากระตุกมากเฮ้ย เฮ้ยเอียงเยอะไป โหตอนลงจอดยากมากเลยอะลำนี้มันจะใส่สายนิดนึงฮะเฮ้ยมันอย่ากระตุกเยอะดิ ล้อลง ดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วบินตามแรงเดี๋ยวนะประคองไว้หน่อยเดี๋ยว ถ้าไม่ไอพ่นเครื่องบินลำนี้ถ้าไม่เอาไอพ่นประคองไว้มันจะตกครับความเร็วพอต่ำกว่า300มันจะเริ่มร่วงแล้ว ปีกรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะจริงๆอ่ะ น่าจะได้แล้วฮะ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย โหยลงดินแน่เลยว่ะ ล้อกลางแล้วนะ กลางแล้วใช่ไหมกลางแล้วแลนแล้ว แตะพื้น touchdown สวยๆ touchdown สวยๆสวยงามครับผมเบรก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 ประคองอยู่ในรันเวย์ไว้ ความเร็วกำลังลดลงฮะ แถบแดงขึ้นเต็มครับ เบรกเต็มกำลัง โอเค เราลงเลนสวนแต่ว่าอย่างน้อยก็ ประสบความสำเร็จในการลงจอดนะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องไปจอดใน hangar นะฮะแล้วก็ เอาไป take off อีกรอบดีกว่าตัดคลิปด้วยการจบ take off ตามสูตรนะฮะ ทำไมแสงมันลงด้านเดียวว่ากระจกไม่เขียวด้านเดียวนะกลางวันแล้วปิดไฟก่อน ปิดไฟ เฮ้ยยังปิดคลิปไม่ได้ดิเดี๋ยวผมต้องโชว์ความลับก่อนว่า ผมใช้เทคนิคอะไรในการแต่งเครื่องบินนะฮะ เนิบๆครับคลิปนี้สบายๆฮะ โอเค เราวิ่งทับเส้นนะเนี่ยตรงๆไป ชะลอหน่อย ไม่วิ่งตามลงตามเลนมาเลยนะฮะ ตามยถากรรมนี่แหละขับเลนสวนด้วยครับคนไทยขับเลนซ้ายครับ ประมาณนี้ไหม เดี๋ยวรันเวย์อยู่นี่ใช่ไหม อยู่ข้างหน้านี่ว่ะ เกือบไป ตรงนี้ โอเค มองขวาครับเห็นวิวชัดเจน เลี้ยวเลย ค่อยๆเลี้ยวครับเหมือนขับรถยนต์ครับ ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว เล็งให้ตรงครับ แล้วก็จอดให้สวยงาม เพื่อความขลังนะครับ จอด โอ้โห เบรกทีเป๋เลยว่ะ เฮ้ย เป๊ะ เป๊ะ กว่าจะตั้งได้น่าจะหลุดรันเวย์ก่อนฮะ จอดเลยแล้วกัน ไม่ต้องตรงก็ได้ฮะ โอเค เปิดไฟห้องเครื่อง แช่ง ห้องเครื่อง ห้องคนขับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สำหรับเครื่อง Stardust ลำนี้นะฮะ ดับไฟ โอเค เราจะไปดูกันว่าความลับที่ผมทำไฟเครื่องบินนั้นเกิดจากอะไรนะฮะ ตอนแรกผมก็จะ ทำแถบเครื่องบิน ด้วยไฟที่มันมีมาให้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ Formation Light ฮะ Formation Light แต่ว่าข้อเสียของ Formation Light อ่ะ ผมว่ามันกระพริบไม่สวย อย่างสมมุติถ้าผมเซตเป็นเลข5นะ ให้มันทำงานนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปปรับนี้ก่อนนะ กลางคืนไปเลย ปุ๊บ เราจะสังเกตว่าไฟมันจะเป็นสีขุ่นเหมือนกันนะฮะ หน้าเครื่องนี้นะ ผมเปิดปุ๊บ เห็นไหม พอเปิดคือไฟมันจะติดขึ้นมาดื้อๆเลยฮะ มันจะแบบปั๊บ กดปุ๊บติดปั๊บอะ ปั๊บขึ้นมาดื้อๆเลย ไม่ค่อยแบบ ไม่ได้เร่งแบบว่าสว่างวืดเต็มร้อยแบบจากศูนย์เป็นร้อยอะ อยู่ๆมันปุ๊บเป็นร้อยเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดผมใช้ไฟที่ผมติดเข้าไป เห็นไหม ไฟมันจะมีช่วงเวลาเสี้ยววิหนึ่งให้มันวืดสว่างขึ้นมา แล้วก็เวลาปิดก็ค่อยๆดับนะฮะ แต่ว่าต่างกับตัวนี้ ที่มันติดปุ๊บติดเลยนะฮะ แล้วไฟที่ผมใช้สังเกตดูว่าจะมีขนาดไม่ค่อยเท่ากันนะฮะ อย่างถ้าเป็น formation light เนี่ย มันจะยาวเท่ากันหมด เหมือนกันหมดนะฮะ แต่ว่าไฟที่ผมติดเข้าไปสังเกตไหมเนี่ย มีชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้ ที่มันกระพริบอยู่นี่ สั้นนะฮะ ชิ้นนี้ยาว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือไม่ก็อันนี้ก็คือเทคนิคเดียวกันนะฮะ ชิ้นนี้กลม เกิดจากอะไรนะฮะ หลายๆคนน่าจะสังเกตได้แล้วว่า เฮ้ย ทำไมไฟของผมมันคลิกได้นะฮะ ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่ไฟฮะ มันคือเจ้าสิ่งนี้ครับ ไปที่ Cockpit Interior นะครับ แล้วก็ ไปที่เจ้า Button ตุ่ม ปุ่ม มันคือ ตัวเดียวกับไอ้ตัวนี้แหละ นี่แหละ มันคือปุ่มเดียวกับที่ผมใช้ควบคุมต่างๆนะฮะ ทั้ง Cannon ทั้งโหมดเนี่ย ไฟในไฟนอก ปุ่ม Inner Outer มันคือตัวเดียวกันนะฮะ มันคือเจ้า สิ่งนี้นะฮะมันคือเจ้า button เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น button นี้มาวางนะฮะ ทำตามนะครับใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนขอพื้นเรียบจะได้เห็นชัดๆเอาเจ้า button นี้มาวางเสร็จปุ๊บข้อดีของ button น่ะที่มันดีกว่าไอ้ light พวก light formation อะไรพวกนี้ตรงที่ว่ามันไม่มีไฟกระพริบ auto นะข้อเสียมันคือมันไม่มีไฟกระพริบอัตโนมัติเราต้อง มันได้แค่เปิดค้างหรือปิดไปเลยนะฮะแต่ว่าเราสามารถเซตได้เยอะอย่างเช่นว่า tooltip นี่ช่างหัวมันนะฮะว่าเวลาเราเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นมาว่าอะไรนะฮะ มันจะขึ้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้เขียนมันก็จะขึ้นมา activate เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะสไตล์ก็คือจะเป็นกลม หรือว่าเหลี่ยมนะฮะแล้วแต่ Light Strength นี่คือความสว่างของแสงเวลาที่เรากดปุ่มลงไปมั้งไม่ใช่ดิเป็น มีแสงในตัวของปุ่มอยู่แล้วนะปกติเป็น 100% นะฮะแล้วก็สามารถเร่งได้เต็มที่ถึง 200% นะฮะ ส่วนถ้าใครอยากให้สีมันไฟมันเริ่มมันมืดๆเลยแล้วก็ปรับ Light Strength เป็น0ไปเลยนะฮะมันก็จะไม่มืดตื้อๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะส่วนอันนี้เราสามารถปรับได้นะฮะความยาวความกว้างนะ width กับ height นี่คือความยาวความกว้างสมมุติผมอยากได้ยาวสัก5ช่องก็จะเป็น500 500 500ความกว้าง150พอช่องครึ่งปั๊บ ผมก็จะได้แถบไฟเช่นเดียวกับอันพวกนี้แล้ว ส่วน สังเกตว่ามันนูนขึ้นมานะฮะเราทำไงให้มันเรียบก็อันต่อไปครับ padding นะ padding คือความสูงของฐานใช่ไหมไม่อ๋อมันคือความกรอบครับกรอบถ้าเต็ม100คือจะ กินที่100ช่องเล็กมันจะเป็นพิกเซลปะผมไม่แน่ใจหน่วยของมันนะฮะ เราก็ใส่ให้ต่ำที่สุดนะฮะเป็น0ไปเลยนะ ก็คือจะไม่เห็นฐานมันแล้วนะทีนี้ ปุ๊บ depth base นี่คือความลึกของฐานเราก็ปรับเป็น0ไปเลยเพราะถ้าเราปรับ depth เยอะ พอเวลาเรากดปุ่มไปปุ่มจะจมได้เต็มที่สุดถึงฐานเพราะงั้นเราเซตฐานให้เป็น0ไปเลย ก็คือไม่มีฐานนะฮะมันก็จะแบนไปกับพื้น แล้วทีนี้ทำยังไงให้มันแบนกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ปุ่มเรายังมีรอยขึ้นมาสังเกตดูนะมันยังมีเส้นนูนขอบอยู่ ตรงนี้ฮะ depth on กับ depth off นี่คือ ความลึก ของปุ่มนะฮะ off นี่คือตอนปิดอยู่ on นี่คือตอนเราเปิดใช้งานนะฮะต่ำสุดจะได้1แล้วก็ปรับต่ำสุดเลยมันก็จะแบนตะแลแต่แต่แบบนี้ ถ้าเกิดสมมุติเราปรับ depth on สูงๆเนี้ยพอเรากดปุ่มก็จะเด้งขึ้นมาเวลาเรากดเปิดปุ่มก็จะเด้งขึ้นมาอันนี้เราปิดให้หมดมันก็จะกลายเป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่ฟอนต์อะไรให้มันหรอก มันเป็นการใส่ฟอนต์เข้าไปตรงแถบนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฟอนต์ล้วนๆอ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรให้ปรับแล้วเป็นที่ไฟหมดแล้ว ปุ๊บพอเราเข้ามาที่ตรงนี้เราก็จะได้ไฟเพิ่มขึ้นมา1ดวง ไหนวะนี่ไงมันสีเดียวกัน กดปุ๊บ ไม่เห็นส้นตีนเลยเลยจ้า เดี๋ยวนะฮะผมต้องเอาไปปรับสีก่อน สีมันสีเดียวกันดิ เอ้าโคตรเนียน เดี๋ยวนะ Light Strength Light Strength ต้องเป็นตอนเปิดสิใช่ไหมเดี๋ยวนะผมปรับไป 200% ดิ ปุ๊บ สีปกติไม่เห็นครับเป็นสีเดียวกับผิวอยู่ตรงนี้นะ ผมเปิด สว่างขึ้นมาจริงด้วย เราต้องปรับเปอร์เซ็นต์ให้เยอะๆฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสว่างมันจะขึ้นอยู่กับสีด้วยนะ สีของ ตัวถังสีที่เราเทลงไปอะฮะ อย่างถ้าผม เทตรงนี้เนาะ ปุ๊บ ไหนวะนี่ปะ สีที่ผมใช้ตรงนี้ ค่า emission จะเป็น 50% นะฮะ มันคือค่าความสว่างในตัวของมันถ้าผมปรับเป็น0เห็นไหมสีมันจะมืดเลย พอมืดปุ๊บถ้าผมทำการ active เข้าไป มันก็จะสว่างชัดเห็นชัดเลยเห็นไหม เห็นชัดเลยเพราะว่าสีพื้นฐานที่ผมเทเข้าไปมันมืดนะฮะ ส่วนถ้าเกิดผมปรับ emission ตรงนี้ให้สูงสูง ปุ๊บ 200% 100% นี่คือสว่างสุดมันก็จะสว่างเท่ากับเวลาไฟผมปรับ 200% ดูนะ แล้วพอผมกดเลือกที่ไฟมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะมันก็จะไม่เห็นความแตกต่างอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเดี๋ยวต้องไม่เอาเมาส์กดสิเนี่ยสว่างขึ้นนิดเดียวนะฮะมันจะแทบไม่เห็นผลเลย ก็เป็นการใช้ปุ่มมาเป็นไฟแทนนะฮะผมว่ามันสวยกว่านะเนี่ยถ้าเกิดเราปรับเป็นกลางคืนแล้วเนี่ย มันจะ smooth ตามากนะเวลาเปิดนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถเลือกได้ฮะว่า เขาเรียกไงปิดการใช้งานปุ่มอ่ะ พอถ้าเราเอาเมาส์ไปโดนเห็นไหม ปุ๊บมันจะขึ้นเลยเห็นไหมว่า active ถ้าเผลอกดโดนมันก็เป็นการกดปุ่มทำงานทันทีใช้งานทันที นะฮะ เป็นเหมือนกันทั้งลำเพราะงั้นต้องระวังเรื่องถ้าใครเอาสวยงามในการบินต้องระวังเรื่องการเอาเมาส์ไปจิ้มนะฮะ มันปิดไม่ได้ไม่ให้เราแบบไปโดนมันอะถ้ามันปิดได้นี่จะดีมากเลยแต่ว่านะมันเป็นปุ่มอะมันไม่ใช่ไฟแต่ว่าเอามาพลิกแพลงได้นะครับ ก็ เท่านี้นะครับเท่านี้เทคนิครอบนี้ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็อย่างที่บอกมาอวดเครื่องบินล้วนๆนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไร ไอเดียอะไรใหม่ๆอยากทำขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวผมก็จะทำขึ้นมาเพิ่มนะฮะ แต่ตอนนี้ มาอวดแป๊บเดียวล่อไปครึ่งชั่วโมงอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมน่าจะกลับไปดิจิมอนจริงๆแล้วนะ หวังว่าจะไม่ติดอะไรแล้วนะครับก็คราวแล้วก็สำหรับ อาทิตย์แล้วเว้นไปอาทิตย์หนึ่งก็ไปฉีดวัคซีนมานะฮะแล้วก็ป่วยก็ไม่ใช่ป่วยไข้ขึ้นตามสูตรเนาะก็เลย ไม่ได้มานะฮะแต่ว่าตอนนี้สบายดีแล้วนะก็กะจะไปทำดิจิมอนนะแต่ว่าไอเดีย Simple Planes นั้นมานะเครื่องบินธรรมดามันดันไม่ธรรมดานะฮะ ก็เลยมาเพิ่มนะ ก็ตอนนี้ผมคงพักโปรเจกต์ไว้เท่านี้จริงๆนะฮะแต่อาจจะไปแต่งอะไรเพิ่มนั่นแหละแต่คงไม่ได้เอามาโชว์ละเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำเพิ่มเติมนะปัจจุบันนะฮะ ก็ไว้พบใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกัปตันเท็ดดี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะไม่แน่อาจจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้าก็ได้ถ้าผมมีอะไรมาเพิ่มเติม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปเลย Take off.